SATA True Story นามของเครื่องมือช่างผู้กว้างขวาง
SATA คือแบรนด์เครื่องมือช่างระดับโลกที่เหล่าช่างในด้านต่างๆ ไว้วางใจ
Good job.
โดยเครื่องมือช่างของ SATA มีเยอะมากๆฮะ ครอบคลุมงานช่างทั้งหมด นั่นจึงแทบไม่แปลกใจเลย โดยเฉพาะเครื่องมือ Hand Tool ที่บุกเบิกตลาดและอยู่มายาวนานจนถึงปัจจุบัน และยังมีการคิดค้นและพัฒนาเครื่องมือทั้งที่มีและยังไม่มีอยู่เสมอ การเดินทางของ SATA เริ่มในปี หนึ่งแปดสี่แปด หรือเมื่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ปีก่อน ได้ก่อตั้งโรงงานผลิตกรรไกรในชื่อ Reed Scissor Factory ในสหรัฐอเมริกา และถัดมาอีกกว่า เจ็ดสิบ ปีในปี หนึ่งเก้าสามสาม ได้ก่อตั้งกลุ่ม เอเปก ขึ้นมา แล้วก็เริ่มผลิตสลักพัน สกรู น็อต เครื่องมือช่าง และอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์อีกหลายประเภท และในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ก็ได้ก่อตั้งโรงงานผลิตเครื่องมือช่างขึ้นณเมืองเซี่ยงไฮ้ในประเทศจีนนามว่า SATA ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด SATA Tools ก่อตั้งอย่างเป็นทางการ และมีเครื่องมือมากกว่า สี่พัน รายการ และจัดจำหน่ายในหลายประเทศทั่วโลก ถัดมาอีกหนึ่งปีในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด SATA เสนอคำว่ารับประกันตลอดอายุการใช้งานในตลาดจีน แล้วในยุค วาย ทู เค หรือปี สองพัน SATA ก็ได้เริ่มจำหน่ายในประเทศไทย พร้อมขยายตลาดเครื่องมือกลุ่ม Hand Tool และ Power Tool ถัดมาในปี สองพันสอง SATA ได้รับคะแนนคุณภาพด้านฮาร์ดแวร์สูงสุดในจีน สินค้าของ SATA มีการปรับปรุงประสิทธิภาพโดยรวมสำหรับผู้ใช้งานอยู่เสมอจากความสำเร็จของ SATA ในประเทศจีน ทำให้แบรนด์ได้ขยายตลาดไปยังที่อื่นๆในตะวันออกกลางและอเมริกาใต้ จึงนับว่าเป็นแบรนด์เครื่องมือที่กว้างขวางอย่างยิ่ง ช่างต่างทวีปต่างคนต่างรู้จัก เข้ามาในปี สองพันสิบเก้า SATA บุกตลาดเครื่องมือสำหรับศูนย์บริการรถยนต์ เช่น ลิฟต์ยกรถ เครื่องตั้งศูนย์ เครื่องถ่วงล้อ และเครื่องถอดยาง ปัจจุบัน SATA เป็นมากกว่าเครื่องมือแบบดั้งเดิม เช่น ประแจ ไขควง และคีม โดยนำเสนอเครื่องมือไฟฟ้า เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ และอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลมากขึ้น ลูกค้าจึงประกอบด้วยช่างเทคนิคยานยนต์ ตลอดจนผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตและประกอบในอุตสาหกรรมต่างๆ นอกเหนือจากการรับประกันตลอดอายุการใช้งานที่ไม่เหมือนใครแล้ว SATA ยังเป็นที่รู้จักในด้านนำเสนอโซลูชันมากกว่าคู่แข่งถึง สองพัน รายการ และเกินความคาดหวังของผู้ใช้งานในด้านคุณภาพ ประสิทธิภาพ และความทนทาน SATA คุณภาพและประสิทธิภาพระดับโลก เครื่องมือที่ดีก็จะเป็นคู่หูที่ดีของช่าง ช่วยให้ช่างทำงานได้สะดวกราบรื่น งานออกมาดีตามแผน และไม่ต้องหัวเสียระหว่างการทำงาน ฉะนั้นช่างมืออาชีพจึงให้ความสำคัญกับเครื่องมือที่มีคุณภาพระดับสูง หรือมีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ ซึ่ง SATA มีทุกสิ่งที่กล่าวมา SATA มีเครื่องมือสำหรับทุกงานตั้งแต่เครื่องธรรมดาจนไปถึงเครื่องมือที่ไม่ซ้ำใคร ทั้งยังรับประกันตลอดอายุการใช้งาน เป็นการสร้างความมั่นใจให้ผู้ใช้ว่าสินค้าของ SATA นั้นมีคุณภาพจริงๆ ถ้าเกิดสินค้าไม่เป็นไปตามที่กล่าว ก็ยินดีปรับปรุงแก้ไข ด้วยเหตุนี้ SATA จึงเป็นแบรนด์เครื่องมือช่างระดับโลกที่ได้รับความไว้วางใจจากช่างมืออาชีพหลากหลายสาขา ด้วยประสบการณ์ยาวนานของ SATA ที่มุ่งมั่นพัฒนาเครื่องมือช่างที่มีคุณภาพสูง ครอบคลุมงานช่างแทบทุกประเภท หากสนใจสินค้าซื้อได้เลยที่ Super Home Mart และคุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน